จริงไม่รู้นะ แพ้เขาเสียบอล ขวัญใจพี่มาอีกเนี่ย
เดี๋ยว นักข่าว
แล้ว แล้วจะมา ไม่เอาดอกไม้เนาะ
ตั้งอยู่ณบริเวณ ด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ตรงข้ามพระบรมมหาราชวัง ถนนหลัก ศักราช 2505 ศาลพระเจดีย์ ศาลพระบาท ประกอบด้วยไม้ชนิด กว้าง 8 เมตร รอบเล็กลงมา และทรงเสาเอียงกว่าเสาหลักเมืองต้นเดิม
พระแก้วมรกตเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเราอยู่แล้วนะครับก็อยากให้น้องๆได้มากราบไหว้เพื่อขวัญกำลังใจนะครับซึ่งพี่โก้ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยมาแล้วก็ไม่ค่อยได้มาด้วยจริงทุกครั้งพี่ก็มาขออยู่แล้วนะครับขอให้ทีมชาติไทยประสบผลสำเร็จได้รับชัยชนะสร้างความสุขให้กับแฟนบอลชาวไทยเล่นให้สนุกเล่นให้มันแล้วก็ให้บรรยากาศของวงการฟุตบอลเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆก็จะขอประมาณนี้นะครับชุด 20 คนของเขาเนี่ยนะครับก็อุ่นเครื่องทดสอบตัวผู้เล่นทดสอบตัวจริงตัวสำรองนะครับส่วนในราย2คนเจกับตังเนี่ยอาจจะเอาไว้เล่นกับเกาหลีเหนือเวียดนามก็อย่างที่บอกนะเล่นในบ้านเขาแข็งแกร่งนะเขาเสมอเกาหลีเหนือได้เนี่ยก็ไม่ธรรมดาฉะนั้นเนี่ยพวกเราต้องไม่ประมาทว่าวันนี้เราเล่นกับเวียดนามเนี่ยก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับฉะนั้นเราก็พยายามเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดนะครับ
วันนี้ก็ได้มาวัดพระแก้วนะครับแล้วก็ได้มาศาลหลักเมืองที่กรุงเทพนะครับมาขอพรครับรู้สึกดีใจครับแล้วก็ รู้สึกร่มเย็นครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เข้าวัดเท่าไหร่ครับ
เป็นเรื่องที่ดีครับเป็น สิริมงคลกับทีมชาติไทย จะพยายามทำผลงานให้เต็มที่ครับ
รู้สึกดีใจที่ได้มาอีกครั้งมันเป็นเหมือน เป็นสิริมงคลก่อนที่เราจะ ก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์นะครับ
เหมือนเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งครับผมส่วนพอถึงวันจริงมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราด้วยครับว่าจะทำผลงานออกมาดีแค่ไหนครับผม